สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเข้าบ้านกันอีกแล้วนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 7 แล้ว ก็เหมือนเดิมครับเราจะมารีวิว ของเล่นของสะสม หรือสิ่งของต่างๆที่เราจัดเข้าบ้านกันมานะครับ วันนี้ครับดูจากกล่องก็น่าจะรู้แล้ว เรามาพบกับซีรีส์ SHF Figuarts นะครับจากบันไดนะครับ ก็เป็น Action Figure ขนาด 1:12 นั่นเองนะครับ ที่เราเคยรีวิวไปตัวซุนโกคูครับ ก็เป็นซีรีส์ Kamen Rider นะครับ เพื่อนๆน่าจะรู้จักกันดี เป็นซีรีส์ ที่แบบเป็นคนแสดง ที่มีอายุประวัติศาสตร์เนี่ยยาวนานมาก มีหลายยุคมากครับ ตั้งแต่ยุคโชวะ มาจนยุคเฮเซ จนปัจจุบันก็จะเป็นยุคเรวะนะครับ ซึ่ง ก็จะเรียกยุคต่างๆเนี่ยตามยุค สมัยของทางญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ก็ ตัวนี้ครับเป็น Kamen Rider ZI-O นะครับ OHMA Form ซีรีส์ Kamen Rider ZI-O เนี่ยเป็นซีรีส์สุดท้ายของยุคเฮเซนะครับ ก็เป็นคอนเซปต์ของเรื่องของการควบคุมเวลานั่นเอง OHMA Form ก็คือเป็นร่างสุดท้ายร่างหนึ่งของตัวพระเอกนั่นเองนะครับ ก็ได้พลังมาจาก ตัวเอก ตัวเองเนี่ยในอนาคตอันไกลมากๆทำให้พลังเนี่ยมันเยอะมากๆครับ เป็นตัวที่ ผมดูแล้วมันโกงมากๆตัวหนึ่งเลยครับ ที่ผมเคยดูซีรีส์นี้มานะครับ ก็ ตัวนี้เป็นตัว Limited นะครับของ Tamashii Nation นะครับ ก็จะมีตาตัวนี้อยู่มันเลยมีกล่องน้ำตาลมาด้วยนะครับ ก็ ตัวนี้ผมได้แกะลองดูแผงแกะเช็คตัวไปแล้ว เพราะว่ากลัวว่ามันมีปัญหาอะไรเงี้ยก็เลยขอแกะดูก่อนแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมจะลองไล่แกะให้ดูจากกล่องนอกไปจนถึงตัวนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้รู้ว่าถ้าได้มาเนี่ยมันจะเป็นยังไง ก็ไปแกะกันเลยนะครับ โอเคเหมือนเดิมครับคัตเตอร์กรีดแล้วก็ใช้ไม้บรรทัดสอด กล่องจะได้ไม่เสียหาย กล่องน้ำตาลนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับ ของซีรีส์นี้ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เก็บไว้ โอเค ข้างในก็จะมีกล่องตัวละครอีกทีหนึ่ง กล่องก็ค่อนข้างสวยเลยครับ ก็จะเห็นตัวละครเนี่ยเต็มๆเลยด้านหน้าก็อย่างที่บอกครับเป็นซีรีส์ที่พระเอกเนี่ยใช้พลังเกี่ยวกับด้านเวลา ตัวละครก็เลยถูกออกแบบมาให้แบบ มี เรื่องของเวลาเช่นสายนาฬิกาเข็มนาฬิกาเนี่ยเอามาเป็นตัวประกอบด้านหลังกล่องก็จะเห็นตัว character แบบเต็มๆเลย พร้อมกับมีท่า แบบ ท่าประจำตัวของ Kamen Rider ครับก็คือ Rider Kick นั่นเอง ทีนี้ตรงเนี้ยผมเห็นรูปเนี่ยตอนแรกผมนึกว่ามันมีดาบมาให้แต่จริงๆมันจะไม่มีนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆรู้ว่าดาบมันหาจากไหนเนี่ย ผมก็ ช่วยแนะนำมาด้วยนะครับเผื่อจะไปหามาให้มันดูครบๆเหมือนในรูปนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปแกะด้านในแผงกันเลยนะครับ ทีนี้ตัวละครเราเนี่ยก็ จะประกอบไปด้วย ตัว figure นะครับ แล้วก็มืออีก 1 2 3 4 5 6 7 8 ทั้งหมด 5 คู่ครับรวมกับที่อยู่ในตัวด้วยนะครับ ก็ ของแถมค่อนข้างน้อย เทียบกับราคาจริงๆก็ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวแกะแผงกันเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้เลยสวยมาก เป็น ตัวที่ทำให้ผมยอมเปิดไลน์ Kamen Rider จริงๆก็ กะว่าจะซื้อมาตัวเดียวแหละ <laughs> เพราะว่าเป็นซีรีส์ที่ผมไม่ได้ติดตามมากเท่าไหร่นะครับ แต่เห็นตัวละครตัวนี้มันสวยมากก็เลย ยอม จัดมานะครับ มือก็ ประมาณนี้ครับ มี มือชี้นิ้ว มือชี้นิ้ว ก็ เอาไว้ในแผงแล้วกัน มองเห็นไหมเอ่ย ก็จะเป็น มือชี้นิ้ว นี่นะครับ มือชี้นิ้วสองข้าง มือแบแบบท่าปล่อยพลัง นะครับ แล้วก็มีมือแบบมือคลาย มือคลาย เห็นไหม มือคลายแบบ ทำท่าเท่ๆได้ทำท่าแอคเท่ๆได้ และสุดท้ายนั่นจะเป็นมือถือดาบครับ แต่ไม่ได้ให้ดาบมา เป็นมือกำแบบรวมๆถือดาบ ก็ส่วนตัวละคร ก็ ประมาณนี้เลย ดีไซน์ก็จะมาจากสายนาฬิกา เข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็ จุดเด่นที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เข็มขัดนะครับ เข็มขัดเนี่ยเป็นจุดสำคัญของซีรีส์นี้เลย เพราะว่าเป็นส่วนที่ใช้ในการแปลงร่างนะครับ ก็เข็มขัดเนี่ย สามารถหมุนได้ด้วยครับ เหมือนในหนังเลย หมุนได้ แล้วก็ตัว อุปกรณ์แปลงร่างเนี่ยที่เรียกว่า Light Watch เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ รู้สึกว่าจะถอดได้นะครับ จริงๆ ถ้า ให้ดีนะครับ เพื่อนๆควรจะ ดูคู่มือนะครับ ว่าอะไรทำอะไรได้เนี่ยเขาก็จะบอกว่า มือถือดาบได้นะครับ ไม่รู้ว่าเห็นไหม โอเค Light Watch ตรงนาฬิกาก็สามารถดึงออกมาได้นะครับ Light Watch ตรงแขนจริงๆก็ดึงออกมาได้นะครับ แต่ผมขออนุญาตจะไม่ดึงแล้วกัน กลัวมันหลวมนะครับ เข็มนาฬิกาด้านหลังก็หมุนได้ โอเค Light Watch ถอดได้นะครับ ผมลองดู โอเค ก็ดึงออกมาง่ายๆครับแบบนี้ ก็ รายละเอียดของ Light Watch เนี่ยก็คือแบบ เห็นแบบชัดเจนมากครับ ไม่รู้ว่าในกล้องน่าจะไม่เห็น เพราะมันเล็กมาก ก็เห็นลวดลายต่างๆ ชัดเจนเลย ค่อนข้าง detail ค่อนข้างดีนะครับ หลังๆนี้ detail ดีมาก ก็ตัว character นะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น สีทองกับสีดำนะครับ สีทองของตัวละครเนี่ยก็จะมีสีทอง2เฉดนะครับ สีทองเข้มกับสีทองที่แบบออกเหลืองๆหน่อยนึง แต่ว่ามันมีจุดติงนิดนึงครับ ก็คือ ด้านหลังเนี่ยเหมือนผมไม่รู้ว่าเขาตั้งใจหรือว่า ตัว character มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ก็คือ สีทองด้านหลังมันกลายเป็นสีด้านนะครับ มันไม่ใช่สีเงา เป็นสีเหลืองแบบด้านๆ เหมือนลงสีไม่เสร็จ คือถ้ามันเป็นดีไซน์ของเขาก็ ฝากเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์มาด้วยแล้วกันครับ ในส่วนของ จุดขยับเดี๋ยวเราไปดูจุดขยับกันเลย โอเค จุดขยับนะครับ ก็ ตรงหัวเนี่ยก็จะก้มเงยได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนหมุนก็จะหมุนได้จริงๆก็หมุนได้รอบครับ แต่ว่ามันจะติดดีไซน์ของนี้ก็คือติดตรงปกเสื้อนะครับ ส่วนคอด้านในก็จะมี คอชิ้นหนึ่งกับหัวชิ้นหนึ่งครับ ก็ ตอนจัดท่าก็ดูดีๆครับ เดี๋ยวเหมือนคนคอบิด โอเคนะครับ ส่วน ตัวเนี่ยก็จะมีจุดขยับจุดแรกก็คือจุด ตรงอกนะครับ อกกับเอวอกกับตัวกลางเนี่ยก็จะแยกกันคนละชิ้น สามารถก้ม เงยก้มได้ประมาณนี้ เงยได้ประมาณนี้ ก็ค่อนข้างเก็บ detail ดีครับ เพราะว่า ในส่วนซอกที่แบบเวลาเราเงยเนี่ยเขาก็ยังมีส่วนดีไซน์ที่เป็นเข็มนาฬิกาวิ่งต่อเนื่องเข้าไปทำให้แบบมันไม่เป็นรูโบนะครับ ส่วนจุดขยับที่2เนี่ยก็จะเป็นอยู่ซ่อนอยู่ในช่วงที่เป็นเข็มขัดครับ ก็จะหมุนได้เช่นกัน แต่หมุนได้นิดนึง นะครับ ก็ได้นิดนึง ทำให้การขยับของ SSF เนี่ยมันทำได้ดีมาก แต่ก็ข้อเสียตามมาคือจุดขยับเยอะก็รวมง่ายนะครับ เล่นก็ระวังกันนิดนึง โอเค ส่วนแขนนะครับ แขนเนี่ยก็จะ ยกได้ประมาณนึงครับ เพราะว่า ติดดีไซน์ของตัวเองแต่จริงๆคือตัว ข้อต่อมันอะสามารถยกได้เยอะกว่านี้ แต่ว่ามันติดเกาะไหล่นะครับ ก็ได้ประมาณนี้ จริงๆก็ ตัวเนี้ยในซีรีส์เนี่ยเขาไม่ได้ทำท่าเยอะอยู่แล้ว เพราะว่าเขาพลังเยอะนะเขาก็จะยกแขนแค่ข้างเดียวเนี่ยก็คือตัวร้ายเนี่ยกระเด็นเลย เพราะนั้นเวลาที่เราโพสท่าถ่ายรูปก็อาจจะไม่ต้องไปยกแข้งยกขาอะไรเยอะเหมือนบางตัวละครที่ต้องทำท่าเยอะนะครับ ส่วนแขน เนี่ยก็จะยกได้ก็จะงอได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนมือก็เป็นบอลจอยสามารถดึงออกถอดเปลี่ยนได้เลย นะครับ โอเคจัดให้ตรงๆก่อนเนาะ โอเคส่วน Light Watch ก็ หมุนได้ตามที่ เมื่อสักครู่ที่หมุนให้ดูนะครับแล้วก็ ส่วนขาเนี่ย ขาก็ขยับได้เยอะครับด้านหลังก็จะได้ประมาณนี้ ส่วนด้านหน้าก็ประมาณนี้ นะครับ ขาเนี่ยต้องขยับได้เยอะเพราะว่าต้องทำท่าไม่ตายครับ Rider Kick ส่วนเข่าเนี่ยครับก็เป็น double joint อย่างนี้ งอได้ครับติดต้นขานิดนึงแต่ก็ สวยอยู่ ปลายเท้าก็งอได้เผื่อทำท่าคุกเข่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ข้อเท้าก็ หมุนได้นะครับ หน้าหลังแล้วก็ ซ้ายขวา ได้นิดนึงเวลาทำท่าขาแยกขาตั้งท่าต่อสู้อะไรเงี้ย ก็ทำได้ไม่ยากนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่สมดุลตัวละครเนี่ยมันดีมากครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีเกาะหลังเกาะอะไรเนี่ยไปถ่วงนะครับเป็นเพียวๆมีแค่เข็มนาฬิกาด้านหลัง ที่เหมือนคล้ายๆดีไซน์ให้เหมือนเป็นผ้าคลุมเท่ๆนะครับ ก็เป็นเข็มสั้นกับเข็มยาวเหมือน นาฬิกาจริงๆนะครับมันก็หมุนได้เนาะ ได้แยกหมุนได้อะไรเงี้ยครับ ตรงนี้อ๋อตรงนี้มีตำหนินึงเพิ่งเห็นนะครับ โอเค เป็นปกติครับแต่ว่าอยู่ด้านหลังมองไม่เห็น สีการลงสีต่างๆก็ทำได้ดีครับ detail เนี่ยเรียบร้อยดีมาก ส่วนหัวก็ลงสีสวย ไม่ค่อยมีจุดสีเลอะเท่าไหร่ครับ โอเค แนะนำครับถ้าเกิด ใครตามหาก็ รีบๆหามานะครับเพราะว่ามันผมว่าจริงๆก็สวยไหมมันก็สวยแหละมีจุดติบ้างแต่ว่าโดยรวมมันสวยด้วยดีไซน์ของตัวละครอยู่แล้ว ส่วนอื่นๆก็ แล้วแต่คนชอบนะครับแต่สำหรับผมผมว่ามันก็โอเคครับ ก็ ประมาณนี้ครับใครเอาอีกอย่างหนึ่งครับ ใครที่เป็นคนสะสมพวกนาฬิกาเหล็กอะครับจริงๆซื้อตัวเนี้ย ไปตั้งข้างๆครับมันจะแบบเหมือนเข้าธีมครับมีทั้ง โมเดลกับนาฬิกาวางข้างๆกันเนี่ยโอ้ผมว่าสวยเลย ก็ลองดูครับ ก็ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับหรือใครมีคอมเมนต์ต่างๆข้อมูลตรงไหนที่ผมให้ผิดหรือว่าเรียกชื่อเฉพาะผิดเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันมาได้เลยนะครับในคอมเมนต์ เดี๋ยวไปดูรูปถ่ายสวยๆกันแล้วกันครับที่ผมโพสต์ถ่ายเนาะ โอเคครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ